ประกวด Miss Recycle 2023 นะคะ โรงเรียนบ้านโคกสำโรงขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ หมายเลข1นะคะ หมายเลข1นะคะ น้องขวัญข้าวนะคะ นักเรียนชั้นอนุบาล3นะคะ มาในธีม flower นะคะ flower วันนี้ตะกร้าของเขานะคะ เขาก็จะมีของเล็กๆน้อยๆนะคะ มาแจกพี่ๆนะคะ แจกเสร็จแล้ว น้องเดิน bye bye กลับมาเลยค่ะ เดิน bye bye กลับมาเลย เดินมาเลยลูก เดินมาเลย ขวัญข้าว ขวัญข้าวเดินกลับมาเลยลูก
พอแล้วลูกขวัญข้าวค่ะเดินทางเลยค่ะ
พอแล้วเดินกลับมาเอาโบกมือหน่อยโบกมือหน่อย
เอาโบกมือบ๊ายบายด้วยค่ะลูก บ๊ายบายเพื่อนด้วยบ๊ายบายเพื่อนด้วย
ขวัญข้าวมายืนตรงนี้ค่ะ ขวัญข้าว ขวัญข้าวมายืนตรงนี้ค่ะ
ไม่ได้รู้ไม่ได้ยินค่ะขอโทษนะคะ
หมายเลข2นะคะ ห้องของคุณครูอ้ำคนสวยนะคะ มาในตรีมนะคะ
มาในดรีมชุดนี้มีชื่อนะคะ
น่าจะเป็น Christmas Day นะคะ
No no ชุดนี้มีชื่อว่านางฟ้าถุงขยะจ้ะ
ว้ายว้ายเอาเดินมาเลยค่ะ โอ้โห
ต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีเพิ่งซ้อมใส่รองเท้าเมื่อเช้าค่ะ
หมายเลขต่อไปนะคะ น้องน้ำนะคะ นักเรียนชั้นป.2 นะคะ ห้องของคุณครูสายสุดาขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ชุดนี้มีชื่อว่า
อ้าว
ใบงานขานไข่ค่ะ ทำมาจากใบงาน
เต้นไปด้วย เต้นไปด้วย เต้นกลับไปด้วย เอ้ย
กรุณาสักที
เขาน่าจะเกรงนะคะ
พลิกที่รองเท้าค่ะ
เกรง
รองเท้าครู
อ้าว และ
และชุดนี้
โอ้โห
ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างสมกับมีครูประจำชั้นเป็นครูวิทยาศาสตร์
Transformer มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
มาเลยค่ะ
นี่
เฮ้เฮ้เฮ้
เขามาเต็มจัดเต็มเหมือนคุณครูเลย
เชื่อ เชื่อ เอ้ย เชื่อ เอ้ย เชื่อ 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 เอ้ย เชื่อ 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 สุดยอดค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเล็กค่ะ
คนนี้ น่าภูมิใจมาก ตัวตึงโคกสำโรง
หนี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 
นี่นี่ ฉันจะตีคนเปิดเพลงก่อนได้ไหม
และสำหรับต่อไปนะคะ มาเซตคู่ค่ะ มาเซตคู่ค่ะ มาในตรีม
เขามาเป็นคู่จ้ะ
เจ้าชายแบทแมนและเจ้าหญิงแสนสวยนะคะ
เธอดีช่างเกิดมาเหมาะสมกันซะนี่กระไร นี่คู่รักหวานแหวว
นี่ สุดยอด สุดยอด
สงสัยเมื่อคืนงานจะหนัก ขอบตาดำมาเลย
ยกแรงๆหน่อย ยกแรงๆหน่อย เอ้ยเออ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 
เอ๊ะ อย่าทำงานหนักนะดัมมี่นะขอบตาดำนะ
อ้าว สำหรับ ชุดต่อไปนะคะเป็นชุดรีไซเคิลนะคะ น้องป๊อปคอร์นนะคะนักเรียนชั้นป .5 โดยคุณครูชนนิการและคุณครูชัชวานค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ โอ้สาวเซ็กซี่ในธีมราตรีนะคะเอานี่สะบัดสะบัดเลย สะบัดสะบัดสะบัดเลย และชุดรีไซเคิลการประกวดชุดนี้นะคะคุณอังเปาค่ะห้องคุณครูเพียวนะคะ นาซาก็พาเธอกลับมาให้ได้
เอาโลกหมุนมาเลยโลกเอียงไปแล้ว
ตอนนี้ ผู้ประกวดได้วิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมไปแล้วนะคะ
หมุนเยอะไปหน่อย
ร้อนไปหน่อยนะคะ เอาละค่ะ เราจะให้แนะนำตัวรอบแนะนำตัวนะคะเป็นการแนะนำตัวให้ ทุกคนทราบว่าเฮ้ย เขาเนี่ยมาในตรีมอะไรมาได้ยังไงชุดของเขาทำมาจากอะไรนะคะอ้าวคนแรกเลยนะคะคนแรกอ้าวเชิญเลยค่ะ ให้แนะนำตัวก่อนนะคะ วันนี้ลูกสาว
เกิดอาการ
นอนน้อยนะคะต้องขออภัยลูกสาวอาจจะนอนน้อยนะคะ
เกิดอาการน้อยขึ้นมาในบัดดล
สบายไม่สบาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะ นะคะคนต่อไปนะคะ ชื่ออะไรคะ
นามสกุล
เด็กหญิงปรีณชนันนามสกุลแค่เขาเล่นมุกเด็กหญิงปรีณชนัน
เขามีมุกเขามีมุก
ฟองลงนะคะชื่อเล่นชื่อน้อง น้องเชเอมวันนี้มาในตรีมเห็นคุณครูอ้ำบอกว่าตรีมนางฟ้า
ถุง
ถุงขยะเย้ยถุงดำ นะคะมีสวยเลยวันนี้นะคะชุดที่ใช้ในการทำเนี่ย
ดีไซเนอร์ออกแบบมา
คืออะไรคะ ถุงขยะใครเป็นผู้ออกแบบชุดให้คะ ครูอ้ำสวยไหมคะ ไอ้ เอาคะแนนไปเลยค่ะ
ไม่ได้แต่เขาติวมาเขาติวมา
คนต่อไปค่ะก้าวเท้าออกมาข้างหน้าเลยค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ วันนี้ อยู่ห้องคุณครูอะไรอยู่ห้อง
ขออนุญาตแยกมวยคู่นี้ก่อนนะคะ บิ๊กไบค์
อ้าวห้องคุณครูปิ๋มนะคะ
ไทเกอร์ ไทเกอร์ขยับไปหาคุณครูพร
วันนี้มาในตรีมอะไรคะ
ฝากหน่อยแป๊บ เดี๋ยว
ตรีมขนมหวานเห็นไหมเขาจะมีถุงขนมนะคะเป็นการปรับประยุกต์นะคะให้สวยงามและเกิดความแวววาวนะคะสวยไหมคะสวยไหม สวย สุดยอดค่ะคนนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะเดี๋ยวตำเพื่อนเดี๋ยวตำเพื่อน
ใครก็อย่าเข้าใกล้นะ
สวัสดีครับชื่อเด็กชายอะไรครับ ชื่อน้องอะไรครับ น้องตัวเล็กแต่ตัวไม่เล็กนะคะ
ไม่เล็กเหมือนชื่อนะจ๊ะ
อันนี้มาในตรีมอะไรคะ Transformer นะคะ
สงสัยจะเป็นรถถัง
สิ่งที่ใช้ในการนำมาประดิษฐ์เป็นชุด Transformer เนี่ยมันคืออะไรคะ
โฟม กล่องโฟมกับนม
กล่องโฟมกล่องนมนะคะโอ้โหดีไซเนอร์นี่น่าจะดูหนัง
ไม่ธรรมดา
Transformer มาพอสมควรนะคะ ขอเสียงปรบมือกับคุณเล็กค่ะ อ้าวคิวต่อไปจะต้องว้าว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 เลยค่ะว้าวตาเลยแหละค่ะ
ไม่ว้าวได้ไงตาดำมาใช่
อยากให้แนะนำเหมือนที่เราซ้อมกันเมื่อวาน
คนหนึ่งดำคนหนึ่งเขียวนี่แหละตาแก
สวัสดีครับ ผมเด็กชายอะไรแล้วก็เป็น
เอาอย่าเอาไปคนเดียวสิคะคุณครูหนูนาคะเขามีแฟนค่ะ